สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับน้องต้นในสอนจากภาษาวิชาภาษาไทยนะคะอยู่วันนี้น้องตัวนะคะก็จะมาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ
โอเคค่ะ น้องตะวันจะมาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตราคะลูก
มีทั้งหมด8มาตราค่ะ
ก็จะมีกก กบ กด กบ กง กลม กล เกย เกลใช่ไหมคะแต่ถ้าเรารวมแม่กอกาด้วยก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 9มาตราค่ะ
แต่ว่าแม่กอกาเขาก็จะไม่นับเพราะว่าเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้น้องตะวันเลือกมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ
แม่กนค่ะ
โอเคแม่กลแม่ให้อิสระในการเลือกเลย อยากจะเลือกมาตราไหนที่อยากจะทำวันนี้ตะวันเลือกมาตราตัวสะกดในแม่กลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมาตราตัวสะกดในแม่กลก็จะมีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตราถูกไหมคะลูก ทีนี้มาดูที่ตรงมาตราก่อน มาตราตัวสะกดในแม่กลที่ตรงมาตราเราก็จะมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ
ที่ตรงมาตรานะคะก็จะมีนอนหนูค่ะ
เราจะมีนอนหนูเป็นตัวสะกด แต่ถ้าไม่ตรงมาตรา มีอะไรเป็นตัวสะกดบ้างในแม่กล
มีรอเรือรอลิงรอจุฬายอหญิงนอเนนค่ะ
โอเค เก่งมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องมาตราตัวสะกด เราจะต้องรู้ว่ามาตราไหนบ้างที่ มีตรงมาตราและไม่ตรงมาตราถูกไหมคะ และมีอะไรเป็นตัวสะกดถูกไหมคะลูก
ค่ะ
วันนี้ตะวันเลือกแม่กล เพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดเขาให้ตะวันทำอะไรคะลูกอ่านโจทย์ดูสิ
ให้นักเรียนเขียนคำตามที่กำหนดให้ถูกต้อง
โอเค เขาก็จะกำหนดหมวดมาให้ใช่ไหมคะ มีหมวดดอกไม้ผลไม้สัตว์ร่างกาย เครื่องครัว แล้วก็อุปกรณ์การเรียน โจทย์แบบนี้เราเคยทำในเรื่องของ อักษรสามหมู่จำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะจำได้ค่ะ
ตะวันเคยทำในเรื่องของอักษรสามหมู่เขาให้ตะวันคิดคำถูกไหมคะลูกในเรื่องของการอ่านเนี่ย เราเข้าใจแล้วว่าคำเหล่านี้ เป็นคำที่สะกดด้วยมาตราอะไร ทีนี้เขาให้ตะวันฝึกคิด โอเคไหมคะ เราจะได้ช่วยกันคิดคำว่า ผลไม้อะไรบ้างล่ะที่อยู่ในแม่กล สัตว์อะไรบ้างที่อยู่ในแม่กล ร่างกาย เครื่องครัว แล้วก็อุปกรณ์การเรียนถูกไหมคะลูกเพราะฉะนั้นเราจะได้ฝึกคิดคำต่างๆ
ค่ะ
เอาจากรอบตัวเราหรือว่าที่เราเคยอ่านที่เราเคยพบที่เราเคยเจออย่างเงี้ย โอเคไหมคะ
ค่ะ
เขายกตัวอย่างของดอกไม้มาให้ใช่ไหมคะ ในหมวดดอกไม้ก็จะมีคำว่าทานตะวันใช่ไหม
<laughs> ชื่อหนู
คำว่าทานเนี่ยก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดก็อยู่ในแม่กลใช่ไหมคะคำว่าวันมันชื่อตะวันเลยใช่ไหมคะ ดอกอัญชันเห็นไหมทั้งสองพยางค์เลยคำว่าอันมียอหญิงเป็นตัวสะกด แล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดถูกไหมคะ มีทั้งตรงมาตราและก็ไม่ตรงมาตราสอง คำที่สามก็คือดอกซ่อนกลิ่นใช่ไหมคะ
ซ่อนกลิ่นเอาไว้ลูกเอกหายไปไหนอะ
ดอกซ่อนกลิ่นมีนอหนูเป็นตัวสะกด ทีนี้เหลือ ตั้งแต่หมวดผลไม้หมวดสัตว์หมวดร่างกายหมวดเครื่องเขียนแล้วก็เครื่องครัวให้ตะวันคิดเองโอเคไหม
ค่ะ
หมวดผลไม้ที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด หรือมี ยอหญิงก็ได้ นอนเนนก็ได้ รอจุฬาก็ได้ รอเรือก็ได้ลอลิงก็ได้อ่ะดูซิมีผลไม้อะไรที่มี
รอเรือรอลิงก็ได้
อะไรที่ไม่รอรอรอ
ตัวเหล่านี้เป็นตัวสะกด
ทุเรียนลิ้นจี่
อ่ะทุเรียนมีนอนหนูตัวสะกดได้ค่ะลิ้นจี่
ลิ้นจี่ แล้วก็อันนี้หนูกินเป็นหนูชอบกินมากเลยองุ่น
องุ่นโอเคได้ค่ะ 3 ผ่านเลยได้ครบแล้วผลไม้เดี๋ยวที่เหลือพี่ตะวัน
องุ่นเขาก็ชอบกิน
แล้วก็เขียนเนาะคิดกันขึ้นมาก่อน
เขียนเองนะคะ ได้ค่ะต่อไปหมวดสัตว์หมวดสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน
อะไร ใช่ไหม
หนอน
หนอนค่ะ
นั่นไง
หนอนอะไรอีกคะ
มีหนอนนะคะแล้วก็มีห่าน
ห่านโอเคค่ะ good ห่าน
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคืออะไรนะ อีกอันหนึ่ง
มีหนอนมีห่าน มีอะไรอีกที่นอนหนูเป็นตัวสะกด
หนอนดักแด้
ดักแด้ ทั้งภูผาก็ช่วยคิดด้วยเขาเอาแม่กนค่ะลูก
วางค่ะวาง
วานโอเควานมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ
มีเล่าจุฬาค่ะ
โอเคได้เลยอยู่ในแม่กนไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะคิดออกไม่เป็นไร ร่างกาย
อ่ะหมด
กระดาน
เริ่ม
ร่างกาย
ที่เขาไหลกระดาน
มาจากหัว
อ่ะลองไล่มาจาก
อันที่เขาไหลอ่ะ
มีลิ้นแล้วก็ต้องมีฟันค่ะฟันฟัน
หัวดู อ่ะลิ้น อ่ะลิ้นฟัน
ฟันแขน
โอเค
โอ้แขน <laughs> โอเคได้ครบแล้วอ่ะได้3ผ่านแล้วหมดร่างกายอ่ะ
เครื่องครัวจานช้อนผ้ากันเปื้อน
โอเคอ่ะ ต่อไปอุปกรณ์การเรียน
อุปกรณ์การเรียนดินสอกระดาน
ดินสอก็ได้
เอาดิครูฝากว่างมาให้
แล้วก็สีเทียนสีเทียนสีเทียน
ครูฝากว่างมาให้รู้แล้ว
โอเคน้องผักก็ช่วยคิดใช่ไหมคะอ่ะทีนี้พี่ตะวันก็เขียนนะคะแล้วเดี๋ยวที่เหลือระบายสีโอเคไหมคะง่ายไหมคะแม่กล
อะไรจะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบมาตราตัวสะกดแม่กนใช่ไหมคะมันก็จะมีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตราใช่ไหมคะลูกที่ตรงมาตราก็จะมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ
ง่าย
โอ้ย
อันที่ตรงมาตรานะคะก็จะมีนอนหนูค่ะ
อ่ะส่วนที่ไม่ตรงมาตราในแม่กน
ก็จะมีรอเรือลอลิงลอจุฬายอหญิงนอเนนค่ะ
โอเคครบนะคะแม่กนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเรียนวันละ1มาตรานะคะแล้วก็ต้องจำมาตราตัวสะกดแต่ละมาตราว่ามีอะไรเป็นตัวสะกด
ก็จะกลับเรียนมากกว่า1 อาทิตย์เลยด้วยซ้ำ
เรามันแค่นี้เลย
จำได้อยู่แล้วเพราะเคยทบทวนไปแล้วตั้งแต่อนุบาล3ถูกไหมคะตอนอนุบาล3ก็จำได้หมดแล้วนี่ใช่ไหมคะแต่เพียงแต่ว่าพอป.2
ใช่ค่ะ
เนี่ยแม่จะให้ตะวันฝึกคิดคำละใช่ไหมคะตอนนั้นเราฝึกอ่านใช่ไหมคะลูกฝึกอ่านว่าคำเนี้ยเป็นมาตราอะไรคำเหล่านี้เป็นมาตราอะไรทีนี้แม่จะให้ฝึกคิดคำบ้างละโอเคไหมคะ
เอาหาย
แล้วก็ตอนนั้นเราก็ฝึกแต่งประโยคเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดไปก็เยอะเหมือนกันนะคะตอนอนุบาล3เพราะฉะนั้นตอนป.2 แม่ก็จะให้ฝึกคิดเยอะๆ
อันนี้รางวัล
โอเคไหมคะเพราะในเรื่องของการอ่านแม่ถือว่าได้อยู่แล้ว อ่ะเขียนเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมาส่งคุณครูนะคะ
ค่ะคุณครูบ
เด็กหญิงพิเชียนัทแล้วเด็กชายภูวนัทนะคะวันนี้เรียนหรือยัง
ี
วันนี้เธอเพิ่งตื่น
คุณครูสอนป.1 อยู่
อ๋อคุณครูสอนป.1 อยู่เหรอ
ป .2 ค่ะไม่ใช่ป.1 ค่ะ
<laughs> นักเรียนป.2 เสียงดังมากเลยค่ะ นักเรียนอนุบาล2เพิ่งตื่นเหรอคะ ไปกินอะไรมาครับ
ต้องทำฝัก
ไปกินน้ำแข็งใสมา พี่ตะวันรีบ
เออเหยียบน้องจระ
เขียนเลยได้ไปกินน้ำแข็งใสกับน้อง
เข้ไม่ได้นะคะ อายุน อยากพูดแล้วก็อยากกินอายุน
พูดแล้วก็อยากกินใช่ไหมองุ่นอยากกินทุเรียนนะแม่
มันเหม็น อีกอันหนึ่งอะไรนะ
อันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บายบาย